บ้านหลังเล็กสีขาว ปลูกต้นไม้ดอกไม้เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ เสียงนกร้องเบาๆ คลอเคล้าบรรยากาศอบอุ่น แมวส้ม นามว่าทอง เป็นสมาชิกตัวป่วนของบ้านหลังนี้ ทองไม่ใช่แมวที่สวยสง่า หรือมีสายพันธุ์เลิศหรู ทองเป็นเพียงแมวบ้านธรรมดาที่ถูกเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆ เจ้าของบ้านคือหญิงสาวชื่อฟ้า ฟ้าดูแลทองอย่างดี ราวกับเป็นลูกคนหนึ่ง ทุกๆเช้า ฟ้าจะตื่นแต่เช้า มาเตรียมอาหารให้ทอง ฟ้าจะลูบหัวทองเบาๆ พูดคุยกับทองด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ทองเองก็จะคลอเคลีย ตอบรับด้วยเสียงร้องเบาๆในลำคอ ทองชอบนอนอาบแดด ทองจะเลือกมุมที่แดดส่องถึงมากที่สุด แล้วทิ้งตัวลงนอนอย่างหมดแรง ฟ้าจะคอยระวังไม่ให้ทองโดนแดดนานเกินไป กลัวว่าทองจะร้อน เวลาฟ้าทำงาน ทองก็จะมานั่งเป็นเพื่อนเสมอ ทองจะนั่งเงียบๆมองฟ้าทำงาน หรือไม่ก็นอนหลับปุ๋ยบนตักของฟ้า ฟ้าจะรู้สึกอบอุ่นและมีกำลังใจทุกครั้งที่มีทองอยู่ข้างๆ ตอนเย็นๆ ฟ้าจะพาทองออกไปเดินเล่นในสวนหลังบ้าน ฟ้าจะโยนลูกบอลให้ทอง ทองจะวิ่งไล่จับอย่างสนุกสนาน บางครั้ง ทองก็จะแอบซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ แล้วกระโดดออกมาแกล้งฟ้าให้ตกใจ ก่อนนอน ฟ้าจะอ่านหนังสือให้ทองฟังเสมอ ถึงแม้ว่าทองจะไม่เข้าใจภาษาที่ฟ้าอ่าน แต่ทองก็ชอบฟังเสียงของฟ้า ทองจะนอนขดตัวอยู่ข้างๆฟ้า หลับตาพริ้มอย่างสบายใจ มีอยู่ช่วงหนึ่ง ฟ้าป่วยหนัก ทองรู้ได้ถึงความผิดปกติของฟ้า ทองจะนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆเตียงของฟ้าตลอดเวลา คอยส่งเสียงร้องเบาๆ เหมือนจะปลอบใจ ฟ้าพยายามลูบหัวทองเบาๆ ด้วยมือที่สั่นเทา ฟ้าพยายามยิ้มให้ทอง ถึงแม้ว่าฟ้าจะรู้สึกเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม ทองซบหน้าลงบนมือของฟ้า น้ำตาของฟ้าไหลริน ทองรู้ว่าฟ้ากำลังเจ็บปวด ทองอยากจะช่วยแบ่งเบาความเจ็บปวดของฟ้า ในที่สุด ฟ้าก็หายป่วยกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ฟ้ากอดทองอย่างแน่น ขอบคุณทองที่อยู่เคียงข้างกัน ฟ้ากับทองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในบ้านหลังเล็ก ทุกๆวันเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจ กาลเวลาผ่านไป ทองแก่ชราลงมาก เดินช้าลง ขนเริ่มร่วง ดวงตาเริ่มฝ้าฟาง ฟ้าประคองทองอย่างเบามือ ฟ้าป้อนอาหารให้ทอง ฟ้าดูแลทองอย่างใกล้ชิด เหมือนที่เคยดูแลเมื่อทองยังเป็นลูกแมวตัวเล็กๆ วันหนึ่ง ทองนอนหลับอยู่ในอ้อมกอดของฟ้า แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่อง ทองหลับตาลงอย่างสงบ ฟ้ากอดทองแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ฟ้าไม่อยากจะเชื่อว่าทองจะจากไปแล้ว ฟ้าฝังทองไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนหลังบ้าน ฟ้าปลูกดอกไม้ที่ทองชอบไว้บนหลุมศพของทอง ฟ้าเดินเข้าไปในบ้าน มองไปที่ชามอาหารของทองที่ว่างเปล่า ฟ้าใจหายอย่างบอกไม่ถูก ฟ้ามองไปที่หน้าต่างที่ทองชอบมองออกไปข้างนอก ฟ้าเห็นภาพทองนั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม ฟ้าเดินเข้าไปใกล้หน้าต่าง ลูบไปที่กระจกเบาๆ ฟ้าสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของทอง ฟ้าเปิดประตูบ้านออกไป มองไปที่สวนหลังบ้าน ฟ้าเห็นทองวิ่งเล่นอยู่ในสวนเหมือนเดิม ฟ้าหลับตาลง สูดหายใจลึกๆ ฟ้าได้กลิ่นของทอง กลิ่นที่คุ้นเคย กลิ่นที่อบอุ่น ฟ้าลืมตาขึ้น มองไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่ทองถูกฝังไว้ ฟ้าเห็นดอกไม้ที่ปลูกไว้กำลังเบ่งบาน ฟ้าเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ ลูบไปที่ลำต้น ฟ้าสัมผัสได้ถึงความรักของทอง ฟ้าเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แสงอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้า ฟ้าเห็นทองกำลังวิ่งเล่นอยู่บนท้องฟ้า ฟ้าส่งยิ้มให้ทอง ฟ้าเชื่อว่าทองยังคงอยู่ข้างๆฟ้าเสมอ ฟ้ากลับเข้าไปในบ้าน หยิบรูปถ่ายของทองขึ้นมาดู ฟ้ามองรูปถ่ายของทองด้วยความรักและความคิดถึง ฟ้ากอดรูปถ่ายของทองไว้แน่อก ฟ้าจะไม่มีวันลืมทอง แมวส้มที่หายไปตลอดกาล แต่ยังคงอยู่ในใจของฟ้าตลอดไป